จากจำนวนคนมีฝันกว่า 20,000 คนทั่วประเทศ ตอนนี้เราได้ 8 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 แล้วครับ และตอนนี้พวกเขาทั้ง 8 คนก็มีหมายเลขประจำตัวในการแข่งขันแล้ว หลังจากนี้การตัดสินว่าใครจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรรมการทั้ง 3 ท่านอีกต่อไป แต่ขึ้นอยู่กับคุณคนไทยทั้งประเทศผ่านกำลังใจและคะแนนโหวตของพวกคุณ คนที่คุณรักคนที่คุณเชียร์จะได้หมายเลขอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันครับ หมายเลข 1 เกตจินภักดิ์เปียกลิ่น หมายเลข 2 ไอซ์ณัฐพัฒน์ธนนนท์กิติยศ หมายเลข 3 Gun NapatFanClub อินใจเอื้อ หมายเลข 4 เก่ง วายโยอัศวะรุ่งเรือง หมายเลข 5 เซน ปฏิภาณหล่อเสถียร หมายเลข 6 โตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์ หมายเลข 7 เกรซ นวกฎชมนชื้นครองธรรม หมายเลข 8 ฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิช และนั่นคือหมายเลขประจำตัวของพวกเขาทั้ง 8 คนครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถส่งคะแนนโหวตของคุณให้กับผู้แข่งขันที่ท่านชื่นชอบได้ ด้วย 2 วิธีด้วยกันครับ วิธีแรกคือทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรืออีกวิธีหนึ่งครับ การโหวตผ่านทางโทรศัพท์มือถือครับ ที่หมายเลขดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วกดโทรออก เพียงแค่นี้ครับ คุณก็สามารถส่งคะแนนแรงใจให้กับคนที่คุณรักได้แล้วครับ ซึ่งเราเปิดรับคะแนนโหวตจากท่านผู้ชมตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ และตอนนี้ครับก็มาถึงเวลาแล้วที่เราคนไทยทั้งประเทศจะได้ไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของชีวิตและตัวตนของพวกเขา 8 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6
คือที่ไปตอนรอบ 20 ค่ะ คือเกดกดดันมาตลอด ก็เรื่องเป็นน้องพี่แก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเก็บดาวทั้งฟ้ามาให้เธอ ทำให้เธอได้ลืมความเจ็บช้ำ
โดนแหละเพราะว่า
แต่
การไปประกวดเราก็รู้สึกอ้าวพอเห็นเรามาอ่ะ
สิ่งเดียวที่ฉันพอจะ
น้องแก้มหรือเปล่า
คือ The Star ก็คือ The Star คือเป็นเวทีที่มาตรฐานแล้วใครจะต้องคนนี้เข้าคนนี้เข้าไม่สามารถมันอยู่ตรงนั้นอยู่กับตัวคุณเองมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย
จากสิบเป็นร้อยเป็นพันเก็บเอาไว้ให้เธอ ให้เป็น
ก่อนเข้าบ้านเหรอคะก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมรายชื่อเพลงก็นึกเพลงอะไรออกก็เขียนก็มีออกกำลังกายบ้าง
ใส่ขวด
อีกอย่างก็ไปร้องที่ผับอ่ะ
สวยงาม
ช่วงหลังที่ผ่านมาค่ะ เวทีประกวดมันไม่ค่อยมี แล้วแบบหนูก็อยากจะฝึกร้องเพลงค่ะ หัด entertain
อยากทำมาให้เธอ ให้เธอได้อุ่นใจ ว่า มีเพื่อนเธอ คนนี้
แม่ก็ไปทุกคืนนะทุกคืนที่ลูกไปร้องอ่ะไปเฝ้า
ให้เธอรู้สึกดี ให้ดาวกระดาษนี้เป็นเพื่อนเธอ
คาดหวัง มันก็คาดนะคาดแต่จะคาดถึงหรือเปล่าไม่รู้
ทุกคนมีความหวังแต่แก้มสำหรับแก้มคือเราหวังที่อยากจะเห็นน้องบนเวทีแล้วเขาร้องออกมาอย่างมีความสุขที่สุดแต่เราไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องได้ตำแหน่งอะไรคือเราเป็นพี่เราก็คือรักและให้กำลังใจน้องอยู่แล้วจะได้ที่เท่าไหร่ยังไงก็คือน้องเรา
อยากทำมาให้เธอ ให้เธอรู้สึกดี ให้ดาวกระดาษนี้เป็นเพื่อนเธอ
เกิดกรุงเทพครับผมแต่ย้ายมาอยู่เชียงใหม่เมื่ออายุ2 ขวบครับ
ตอนแรกเลยน้องลูกชายตอนที่จะให้เข้าไปเรียนละครเวทีมันมีละครเวทีที่นี่เรียน acting อะค่ะ เพราะว่าลูกชายเป็นคนที่ขี้อายมาก
ไกล สุดฟ้า
คอร์สเดียวมั้งคอร์สที่สองก็คือเข้าไปแสดงเลยก็ไปเล่นละครก็เลยได้ไปเล่นตรงจุดนั้นค่ะ
ก็ไม่สามารถกัน แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
ผมชอบการแสดงครับผมมันก็มีความสุขที่ได้แสดงอะครับตอนเด็กๆก็เล่นเป็นได้แค่ตัวประกอบออกโตมาอยากพัฒนาได้มากกว่านี้ครับผมอาจจะอยากเป็นพระเอกด้วย
ของสำคัญ และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งในไหน ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ
แม่เป็นคนภาคกลางครับเป็นคนกรุงเทพพ่อเป็นคนใต้ แต่มีแม่กับพ่อเลิกกันก็มีพ่อบุญธรรมเป็นคนเยอรมันครับ
จะจำเธอไว้และรักเธอไป
เขามีเหตุผลคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าไม่ใช้อารมณ์คุยกันอย่างพ่อยังไม่เคยด่าผมเลยครับ
คิดตลอดฮะว่าสักวันหนึ่งต้องเรียกเขาว่าแดดให้ได้ฮะแต่เขาก็เรียกผมว่าลูกนะฮะว่า my son เหมือนกันแต่ อยากบอกว่าที่ผมไม่ได้เรียกเขาว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะผมไม่ได้รักหรือว่าไม่ได้แคร์แต่ว่ามันเขินจนไม่กล้าพูดออกไปว่าพ่อฮะเหมือนมีก็อยากให้รู้ว่า รักครับ
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบท เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ
คือน้องกันเริ่มจากความที่ชอบก่อนนะฮะคุณพ่อพอเห็นว่าการชอบเนี่ยก็เลยแบบว่าสนับสนุนเพราะว่าคุณพ่อก็ชอบด้านนี้ด้วยฮะแบบว่าความฝันเก่าพ่อคือแบบอยากเป็นนักร้องด้วย
คุณพ่อชอบร้องเพลงแต่คุณแม่ไม่เป็น
เวทีแรกได้ชนะเลิศเลยฮะเป็นแชมป์ของที่สุพรรณ
ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างจากวันนั้น
เล่าให้ฟังนิดตอนนี้ก็ไปอยู่สวนกุหลาบอยู่วัดเรียบวัดราชบุรณะเนี่ย6 ปีเต็มๆ
ผมไม่ต้องพูดเลยค่ะตอนนั้นไม่ต้องอะไรเลยแบบโอ้ยแม่ก็ร้องไห้ลูกเคยนอนด้วยกันเดือนเนี้ยแล้วเพิ่งจบป.6 ก็ยังเล็กอยู่เนี้ย
คือช่วงแรกๆเนี่ยที่ไปอยู่สวนกุหลาบเนี่ยกันเป็นโรคแบบคิดถึงบ้านเนี่ยเหงามากเลยพี่
อาจจะยิ้มให้ใครบางคน
ช่วงแรกๆวันแรกๆก็คิดน้อยใจว่าทำไมแบบ พ่อกับแม่ส่งเรามาอย่างนี้นะอะไรเงี้ยทำไมพี่กับน้องไม่เห็นแบบอย่างนี้บ้างเลยพี่กับน้องก็แบบได้อยู่บ้านได้อยู่อะไรเงี้ย
คนอีกฝั่งฟ้า คนที่ตัวฉันรักหมดใจ
ตอนนั้นก็ซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องหนึ่งเครื่องเล็กๆแต่ก็ไม่แพงเลยช่วงนั้นจำได้ว่าเอาถูกๆไปเพราะกลัวมิจฉาชีพอ่ะเขาถูกๆไปแต่ลูกพอโทรติดต่อกันได้เขาก็โทรมาแม่น้องกันตื่นมานะ เห็นดวงไฟ ช่วงนี้
มาแล้วเธอจะเปลี่ยนไปไหม
หมอไม่เห็นอะไรไม่มีใคร ไม่ทิ้งน้องกันได้ยังไง
คนอีกฝั่งฟ้า คนที่ตัวฉันรักหมดใจ คิดถึงคนไกลที่อยู่อีกฝั่งฟ้า ห่างไกลอย่างนี้จะมีใคร หรือเปล่า อีกนานไหมจะกลับมาแล้วเธอจะเปลี่ยนไปไหม
แม่บอกแม่ไม่ทิ้ง แม่หาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก
คือเหมือนกับว่า กันก็ผูกพันกับแม่กับพ่อมาตลอดนะครับสวดมนต์ทุกคืน ก็ขอให้พ่อแม่แบบ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยครับ
มีเพื่อรักเธอ แค่รักเธอ ไม่เคยมีใครที่จะคิดเป็นห่วงฉัน
หนึ่งเลยต้องยอมรับตรงๆนะว่าเป็นกระแสของสังคม <laughs> ที่ทำให้เด็ก ประเทศไทยโตมาต้องเรียนหมออะไรเงี้ยผมก็ถูกปลูกฝังมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ฝั่งคุณพ่อเนี่ยจะเสียเยอะอย่างอากงอาม่าก็เลยทำให้ตั้งใจที่จะเป็นมากขึ้นแล้วมัน ก็สอบมาได้ก็เป็น
ผ่านมานั้นก็ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร
เรียนหนังสือครับที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกับนิติศาสตร์รามคำแหงครับคุณแม่เป็นไอเดียคุณแม่ เพราะว่าเหมือนกับว่าปัจจุบันนี้ความเข้าใจที่ผิดพลาดกันระหว่างหมอกับผู้ป่วยมันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เลยคุณแม่ก็กลัวอยากให้เรามีภูมิคุ้มกันเอาไว้
เธอทำให้ฉันไม่เหมือนเดิม
ธุรกิจ Lucky Music นี่41 ปีแล้ว คือผมสอนดนตรีตั้งสมัยผมยังเรียนหนังสืออยู่ เก่งเขาก็มายุ่งวุ่นวายมาอยากเล่นอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นกับลูกศิษย์ผมอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไป
ผมมีลูกคนเดียว แล้วอะไร ที่ลูกอยากได้เราจะให้หมด แล้วเราไม่ตีลูกไม่ดุไม่ด่าก็คือเลี้ยงเขาด้วยความรัก
ฉันเหมือนเป็นคนใหม่ จากคนไม่มีจุดหมายที่แล้วมา
ตอนที่สอบเข้าแพทย์ได้ก็ขอเราก็บอกให้นะ แต่คราวนี้ก็จะขอเบนซ์สปอร์ต
คืออย่าง character ผมอย่างเงี้ยคือผมก็อยากขับรถให้มันเข้า character อะไรอย่างเงี้ย
แม่ไม่ให้ก็ที่บ้านมีตั้งเยอะแยะก็ใช้ไปนะ อยู่เป็นแค่นักศึกษาจะขับอะไรใช่ไหมคะก็เอาเท่าที่มีอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเด็กจะฟุ้ง อยากได้อะไรก็ง่ายมันง่ายไปหมดอ่ะ
เอาไว้เขาหาตังค์ได้ให้เขาไปซื้อเอง
จากนี้ เธอทำให้ชีวิตฉันมีค่า
เพราะว่าเขาห่วงเราแหละความจริงอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้กล่าวว่าเขาจะ spoil ลูกให้เป็นลูกคุณหนูหรอกผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่มีความคิดพอที่จะไม่ทำให้ลูกเสียเด็กก็ผมว่าผมก็ไม่เสียเด็กนะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นคุณหนูอ่ะ
เปลี่ยนจากคนคนเดิมตลอดไป
ฉันเป็นคนเชียงรายครับพ่อกับแม่ย้ายไปทำงานที่กรุงเทพครับไม่ได้เจอพ่อกับแม่มาประมาณปีกว่า
ทุกครั้งเวลาที่ไม่มีใคร
ประมาณปีกว่านะ ยังไม่ได้กลับบ้าน ก็มานี่เขาบอกให้ว่ามีงานทำ ก็เป็นยามเนี่ย
ที่เธอ เคยกอดวันนั้น
ตอนนั้นก็คือจะไม่มีเงินจ่ายค่าห้องแล้วอะไรเงี้ยคือต้องออกไปหางานทำ ก็เลยพ่อก็เลยต้องมาแล้วแม่ก็ตามมาอีกทีนึง
นี้ไปจนได้
โรงงานเกี่ยวกับทำซีอิ๊วกระเทียมดองมะนาวดองอะไรพวกนี้
แต่ก็เหมือนมีเธอข้างกาย
ก็อยากมาอยู่ที่นี่เลยจะอยู่ใกล้กับพ่อกับแม่ด้วยตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็ผมไม่ค่อยได้มาหาเขาไงครับเขาก็บอกเราว่าสบายดีเราก็คิดว่าดีอย่างนั้นจริงแต่ไม่รู้ว่าเขา อยู่อย่างนี้อย่างเงี้ยครับ
แค่ได้คิดถึงกันก็สุขใจ กลิ่นของความรักกลิ่นของความรักไม่เคยจะจางหายไป
ห้องเช่าครับ
ห้องเล็กมากแล้วก็แบบอยู่กันเยอะครับพี่ก็อยู่อย่างเงี้ยเซนก็มาอยู่อีก5 คน <laughs> เรียงเต็มเลยนอน
ของความรักมันยังตรึงอยู่ในหัวใจ หอมยิ่งกว่าน้ำหอมของใครคนไหน ไม่มีใครแทนที่เธอตั้งแต่เมื่อวันที่เธอจากฉันไป
แล้วไม่ได้เจอกันปีครึ่งอะแล้วแบบผอมไปเยอะอะไรเงี้ยมาเจอวันนั้น ก็แบบขนาดนี้เลยเหรอเงี้ย
ยังรักยังเป็นห่วงเธอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ในทุกลมหายใจ จะยังมีเธอเสมอ
ไม่อยากให้อยู่แล้วอยากให้พ่อแบบหยุดพักได้แล้วอะ อยากให้พ่อกลับไปอยู่บ้านได้แล้ว
จางหายไป ถึงแม้ว่าวันเวลามันจะยาวนานสักเพียงใด ก็มีเธอไม่รักใครกลิ่นของความรักกลิ่นของความรักมันยังตรึงอยู่ในหัวใจ หอมยิ่งกว่าน้ำหอมของใครคนไหน ไม่มีใครแทนที่เธอ
แต่ก่อนบ้านเป็นทำพวกค่ายมวย ผมเกิดมาคุณตาผมก็เป็นนักมวย พ่อผมก็เป็นนักมวย โตมากับกลิ่นน้ำมันมวยอย่างเงี้ยพี่
ฉันกับเธอ ตั้งแต่เราเจอหน้ากัน ไม่ห่างกันเลยสักวัน ไม่ห่างทุกที่ทุกเวลา
เขาสอนตั้งแต่เล็กเลย ลูกจับไม้มาอย่างเงี้ยให้ลูกเตะไม้ก่อนเลยเขาต้องการให้ลูกเขาเป็นผู้ชายผู้ชายจะต้องเป็นมวย
เวลาซ้อมมวยมันเหมือนกับอยู่กับพ่อครับมองเกมมวยผมไม่ได้ซ้อมมวยด้วยผมก็นึกถึงได้ครับ
แล้วฉันได้มาพบว่า รักแท้เป็นเช่นไร ว่าทั้งชีวิตที่เหลือนี่เพื่อใคร
พ่อมาเสียตอนผมอายุ9 ขวบ 10 ขวบ
คุณพ่อเป็นเส้นเลือดโป่งพองที่ก้านสมอง คุณพ่อเขาแข็งแรงทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นมา
จากแต่ก่อนเนี่ยผมอยู่บ้านที่มีพื้นที่กว้างๆแม่อยู่อย่างสุขสบายพ่อหาให้ทุกอย่างแล้ววันหนึ่งเนี่ยคือพ่อผมตายคือมันก็ช็อกอะครับ
ผู้ก็พูดเลยว่าอาป้าจากไปเนี่ยแต่สิ่งที่ตามมาคือภาระหนี้สินมันไม่ใช่เป็นเงินพันสองพันเงินมันเป็นล้านล้านเป็นเงิน10 กว่าล้าน
รักแท้เป็นเช่นไร ว่าทั้ง
คนบ้านนอกหรืออะไรเงี้ยที่ในความคิดผมอะครับอาชีพไหนที่มันจะสามารถพลิกชีวิตเขาได้ในเวลาที่มันแบบไม่นานก็เป็นนักร้องเป็นดาราเป็นศิลปินหรือไม่ก็เป็นนักมวย
เมื่อเธอมีใจ ฉันก็พร้อมจะตายแทน
ถามว่าตอนนี้อะไรที่ผมมีความสุขหรือว่าอะไรอย่างนี้คือมวยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมรักมันอยู่ในสายเลือดแต่ผมไม่ได้คิดว่าจะยึดเป็นอาชีพ
ไม่หวั่นรัก
ถามว่าอยากเป็นอะไรเหรอครับก็อยากเป็นนักร้องสิครับ
ฉันกับเธอ กับหนึ่งคำในหัวใจ จะกอดคอสู้กันไป
คือถ้าเกิดว่าสามารถทำให้ ครอบครัวผมมีความสุขได้ทำให้แม่ผมสบายขึ้น ทำให้น้องผมมีอนาคตที่ดีผมก็พร้อมจะทำทุกอย่าง
ไม่มีที่เหลือให้คนพ่ายมีแต่ที่หมายของคนกล้าให้จำว่ารักชนะทุกอย่าง
คุณพ่อน้องเกรซเหรอ คือเราเลิกกันนานแล้วอะค่ะเขาก็ไม่เคยถามว่าอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
บนทางเดินอาจไม่มีทางไหนมุ่งไปดวงดาว
คือเราอยากให้เขามีความสามารถส่วนตัวเยอะนะแต่เราไม่รู้เขาชอบอะไรไงมันก็เหมือนเราลองอะ
ก็เรียนทั้งเทควันโดเปียโน วาดภาพรำก็เรียน เต้นแจ๊สมันรู้สึก
belly dance ก็เพิ่งมาเรียนไม่นานเราก็กลัวลูกเราบุคลิกไม่ดีเขาเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาแบบว่ามีลักษณะท่าทางมีบุคลิกที่ดีอ่ะก็เลยอยากให้เขาเรียน
แม่แบบว่าพยายามให้เรียนหลายๆอย่างดูว่าแบบชอบอันไหน
เรียนหมดทุกอย่างเลยแล้วเขาก็มาไม่ชอบไม่ชอบอะไรเขาก็ ไม่ชอบ
อยู่ไม
วันที่เขากลับออกมาจาก20คนแล้วเขาก็เข้ามาเขาก็มานอนด้วยเขาก็บอกว่า น้องเกด ทำไมมีความสุขอย่างนี้ไม่รู้มันบอกเขาว่า เขาเจอแล้วเขามีความสุขที่ได้ทำเหมือนเขาได้ค้นเจอว่าเขาชอบจังเลยมันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั้นต้องการเขียนตำนานให้หัวใจ เพื่อจำจดไว้ นานเท่านาน
ชอบที่สุดเหรอคะ ชอบร้องเพลง ปกติชอบร้องเพลงอยู่แล้วแต่ไม่ชอบเต้น ชอบร้องเพลงในห้องน้ำ พอร้องแล้วเรารู้สึกแบบ รู้สึกดีอะ
ด้วยตัวฉันเอง
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ
เขาก็เป็นคนแบบง่ายๆเรียบๆสบายๆหัวดีตั้งแต่เด็กเลยเขาจะมีกิจกรรมมาตลอดแล้วก็จะได้รางวัลมาเยอะแข่งวิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์อะไรประมาณนี้
เรียนนี่แกเรียนดีมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยล่ะครับ
เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ
เรียนหมอเนี่ยอันนี้ชอบมากๆเลยนะครับเป็นเกียรติแก่วงตระกูลเลยแหละ
หมอถ้าเกิดอยากเป็นจริงๆอยากเป็นอายุรแพทย์ครับเป็นแพทย์ที่รักษาเกี่ยวกับ โรคเกี่ยวกับคนสูงอายุพวกนี้ครับโรคที่เกิดกับคนสูงอายุเหมือนกับว่าพ่อแม่เรา อยากให้เราเป็นหมอแล้วถ้าเกิดเขาอยากให้เราเป็นหมอเขาก็ต้องอยากให้เราดูแลเขาใช่ไหมครับเราก็เรียนด้านนี้ดูแลพ่อแม่เราด้วย
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัวจะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย
ส่วนมากไปไหนมาไหนจะมีคนทักว่าเขาหน้าตาดีอะไรประมาณนี้ อย่างคุณแม่ก็ดูก็ธรรมดานี่
ผมว่าไม่หล่อสู้ 6-7 คนนั้นไม่ได้ เห็นมีแต่หน้าตาหล่อๆทั้งนั้นเลยผมว่ายังสู้หมออีกคนหนึ่งยิ่งประทับใจผมเลยหมอศิริราชแล้วหน้าตาก็ดีผมว่าดีกว่าลูกผมอีก
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน
นี่ถ้าเกิดเรียนหมอไม่จบนี่หน้าไม่รู้จะเอาไว้ไหนคุยไปแล้วนะว่าลูกจะเป็นหมอ เอาไปเอามายกเป็นนักร้องก็แย่เลย
เธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าคนที่ท่านผู้ชมเชียร์อยู่นั้นจะได้ไปต่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับกำลังใจและคะแนนโหวตจากท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถส่งคะแนนมาให้กับผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบได้ผ่านทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือว่าทางโทรศัพท์มือถือครับกดดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วกดโทรออกเพียงเท่านี้คุณก็สามารถให้กำลังใจและส่งคะแนนโหวตให้กับผู้แข่งขันได้อย่างง่ายดายครับและในวันเสาร์หน้าครับวันเสาร์ที่ 6 มีนาคมที่จะถึงนี้คุณจะได้พบกับการถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตเปิดตัว 8 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 นี่เป็นครั้งแรกครับที่คนไทยทั้งประเทศจะได้สัมผัสความสามารถของพวกเขาแบบสดๆบนเวทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้และข่าวดีสำหรับแฟนๆ The Star ทุกคนครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคุณสามารถเกาะติดทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 ได้ผ่านทางรายการ The Star Daily 17:05 น.ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันพรุ่งนี้นำเสนอเป็นตอนแรกแต่ถ้าเกิดใครกลับบ้านไม่ทันนะครับไม่ต้องเสียใจครับคุณสามารถติดตามการอัปเดตทุกสถานการณ์ผ่านทาง The Star Highlight ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เช่นเดียวกันเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมแฟรงค์ ภคชนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ